สวัสดีจ้าทุกคนนุกันชาแนลด้วยจ้าขอปลาขึ้นคู่เพื่อเก่าหลือพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้พาพี่น้องไปหาบึงฝนตกก่อนมันนี่มันสีโ้มสีมันบ่ฝนก็ตกดิ่นแน่พี่น้องมันนี่ฝนตกก็ขึ้นมานะอยากให้เด็กคลิปให้พี่น้องเบิงึงป้าพี่น้องไปหาบึงได้บ่

ดินกับชิดแม่แพี่นนองเอ้ยฝนตกใ่สีนี่ก่องทั้กับการนะึง ตัวอีกกับที่น้อก็เอนเห็นล้ง่นี่นี่ง่เนี้ยงแน่นี้วแน่วี่น้อเจ้ว่าไม่อยงกินอยู่เห็ดละงกแล้วพี่น้อง คุณกับโต๊ะริเฮ็ดกับบ้านไม่เฮ็ดมานบานพี่น้อมันานคือคุพี่น้องเได้มันคือคุกับบ้านไหวนะ มี um> enfin ่เดดอกกุ้มันี่พี่น้องเลยคุณเองดอกอจุ่มทางไข่เยอะยให้ยังสิเหลือใส่กระจาไมเนาะพี่น้องเยใส่กระตาหนูก่อนสิเหลือใส่กระตา

ตัวนี้โบเทียงน้ำถอดพี่น้องดอกหนึ่งเขาถอดถ่าโอ้นี่ดยเด็กอด็กเด็กพี่น้องพี่น้องพี่น้องจุ้มเต็มเต้มเต็มยิ้มมั่นช่องดอกสามดอกใค่สามดอกพี่ฟังท่านสินั่นโอ้ยสามดอก

โอ้สามสาม,มีไข่ทีหน่อลยเอ้ยบ้านถึงสิออกอีกเยอะี่ไข่น้องนี่หางเถียงทีหน้อมุ่นจริงสเลย <c oughs> นันีข้ามหามที่น้นอไก่ตัวนี้ก็ไม่ไข่เป็ดไก่ไก่ทมุ่นหามหแแงกระเสียดเถียี่น้อไข่นี้ลงเนี่

เ้ยเ็ดบานเลยดุเงาดนี่เห็ดหนานุอเฮ็ดเห็ดหนานุอนเฮเห็ดหนานุ่นพี่น้องนี่ต้องกินเห็หนานุ่นโอ้สียงเสียใช่ไหมเนาะเสียเหมือนกานเสียละโง่ พอแล้วคุณพอแล้วพี่น้องดพี่น้องดอกน,นี้อนาหารคุณพอจ <c oughs> ึงดอกใหญ่อ้ยอ้ยดอกงามแห้งพี่น้องดใครงันคือดีพอกัก่ป่นพี่น้องนอี่อมัน À, không biết gì nó Oban không biết gì nó Oban chưa bao giờ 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 chưa bao

เอยไเห็นหมดแเออโอ้ม่วานเาะึมาวานบ่ได้สิละโอ้ยูก็มีอยู่พี่น้องโอ้ยขิดออกเนโอ้ยทีงามเลยกระหมกแดงกระหมกแดงพอดีจัง

ตาคอยบานแส่ตาไงพี่นาะใเฮ็ดบ <là> ่เรียบไปเขาเขาแคนี้เฮ็ดบานพี่เนาะ่เฮ็ดเฮ็ดดีเลรจะกังกงฝนก็มีไกันนะอ้ยดอกมเลยเบัวเบิเรงานมเ้

พี่น้องพ่นพ่อล่ะเห็ดปวกพี่น้องปวกอีกยังกับพี่น้องเห็ดปวกเงี้กําลังสีเก็บเฮ็ดปวกเงี้กับสีโบเมนได้พี่น้องปวกอีหยังวะเฮ็ดปวกงามพวกวันเม่เคยเก็บเฮ็ดปวกเงี้ยยีเทียนนะพี่น้องไอเก็บตัวเฮ็ดปวกกระดอเห็ดปวกจุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ยเห็ดแสีบ แล้วาคาเพียงเัินดอกไมใหญ่ก็โอเคได้ค่น้องเ้เห็ดเสียบวันนี้มรอยเอกเห็ดปวกแนวนี้จะเคียร์นะค่น้องไ่งนจหงว่าใหดปวดเหมังน

เโมเดลขึ้นมาร้ายไปหลยพี่น้นนนนองกลุ่มนึงนี่แหละหมูหน่อยนึงตจ้าหนิเห็ดปวกเนี่ยบมคอยออกร้ายได้พี่น้องคล้ายเห็ดปวกคารดอเออยคล้ายเห็ดปวกคารดอแต่ว่าเห็ดปวกคารดอเน,นี่ยออกร้ายอยู่แามเดือนทริปเดือนทริปเนาะ ก็นม่เห็ดปวดอีกยังปวดหน่อย่เราอยู่หื่อเหพี่น่องคะม,ะมัจใจเวลานะเราค้าพี่ปวกเบ็ดเลว แก้อนควนไปเกะออกแล้วพี่น,น้องเอ้ยน้ำเง,ง,ง,งินเท่าไหร่เล็ดเลยนะสิเบ็ดเนี่ก็ซาอยควางทำหนุ่มหน่อยนึงพี่น้องเห็ดผวกหนึ่งห้าเมื่อกี้กันพี่น้องเอ้ยข้ามผออีกฝนพอแล้วพี่น้องเบิ้งเบื้ง ก็กำลังสิเก็พี่น่องหเราแดงพี่น่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคเ็บทังบานพี่น่องดวงพี่หน่องทายแข็งฝนเลยพี่น่องฝนตกบ่เ้าเลยเก่บเ <c oughs> ้า งามเนาะอาเห็ดอวดอวยอีกที่เอ้ยตัวที่นอบงกันนี่ะไหดกเค็ดงามเ้ได้เสอีนอบ็บดอกบานไม่เส่กระตารันอ ตะตาดอกบานไปบานออกแดงบานทั ta ta oh, ốt, ้งฝนตกทั้งฝนก็ฝนในพี่น้องพายุเขาพายุเขาเนี่ยเกลือกันฝนก็แก่ออกมันง่ยกว่ามันเล็ดก็ออก โอ้ยงามแห่เหงเฮ็ดละงกเฮ็ดละงกแดงแดงอองจงเลยเดินเอาพีหน่องพีหน่องขอโทษเนี่ยแบี้งงามเลยพีหน่องเอ้ยกล่อ,อ,องกับเปียกก็ื่ยเรื่อยหวไทยก็มี ใครก็มีพี่น้องใครต็มัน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 ละไรบอสปล่อยอะไรพี่น้องก็ล่างสิเก็บเฮ้เยเพื่ออะไรให้เรางงแดงพี่น้องแดงงามแห่งในในพี่น้องมึนน <c oughs> ั้งเอยจุ่มหนึ่งเลยพี่น้องเ, <c oughs> เอ้ยแล้วจะออกกันจุม่มงามแห่งนีงวะทานแห่งพี่น้องเอ้ยมือนนี้ฝนตก ฝนก็ตกก็ฝนนะบ่อันฝนตกเขาบ่ขึ้นมาเก็บเออยาไมไปทางไหนก็ได้พอได้เก็บอยู่พี่น้องเก็บมวนแห้งนะฝนกับ,บ่หนาวอีเดียวนี่มวนแห้งเออตาฝนกับ,บ่หนาวเลยพี่น้องเลยอเออแดงงามแห้งมาซ้องกับตาหนึ่งกับตา,าย,ยัางไงอ่ะคือการสอนเออแดงงามแห้งเนาะนีะ่คื่แดงงาม ด้ยเห็ดตะโงกแดงเหรอเหดงโงกแดงอยูกันเออตนี้พีหนออม่เงมเนุ่ม่งเงยอ้อหน่อยนึงแล้วนี่เออนี่ดอกมูนึงไงพี่นองนี่มูนึง สามเนี่ยสองพันปยกคลิปเลยบ่เอออ่ะพี right. oh. ่ต๋องยกคิปเ้วยพอไปต่อกันพี่หน่อพี่หน่องพวอแม่ล่ะหมานอยู่ไปไหนม้านมานอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราโง่เฮ็ดเพื่องก็ได้มี่แต่สองงามพี่น้องโอเคนอกพี่น้องพวกนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นัมเบอรพี่น้องเอ้ยกดติดตามให้น้ำเนี่ยกดกระดิ่งนห้พร้อมด้วยพี่น้อง ยังสีโบเดพาดคลิปต่อไปให้มีกำลังใจเห็ุคลิปต่อไปนี้เลจ้าขอบคุณนี่หลายจ้า